ภาษีสำหรับผู้ขายออนไลน์เป็นเรื่องน่าปวดหัว แต่ว่าไม่ไกลตัวนะคะสำหรับทุกท่านคงมีคำถามว่าเราต้องยื่นภาษีไหม แล้วยื่นยังไง วันนี้ค่ะในวิดีโอจะมีคำตอบมาสรุปให้ทุกคนได้ทราบกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับภาษีสำหรับผู้ขายใน Shopee กันก่อนนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็น สาม ประเภทดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล สอง ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต สาม ภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย ซึ่งจะมีรายละเอียดและข้อมูลต่างๆที่แตกต่างกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเงินได้บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลก่อนนะคะ ตามปกติแล้วค่ะ ผู้ขายสินค้าใน Shopee มีหน้าที่ต้องนำรายได้จากการขายสินค้า มาคำนวณและยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หรือนิติบุคคลตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ โดยความแตกต่างของการยื่นภาษีบุคคลธรรมดา และนิติบุคคลจะต่างกันที่รอบของการยื่นภาษี และอัตราการคำนวณการเสียภาษีค่ะ ซึ่งการยื่นภาษีบุคคลธรรมดาจะเป็นการยื่นเงินได้ระหว่างปีภาษี หรือก็คือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของทุกปี โดยผู้เสียภาษีจะต้องคำนวณและยื่นแบบเพื่อเสียภาษีบุคคลธรรมดา สอง ครั้งต่อปีดังต่อไปนี้ หนึ่ง แบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครึ่งปี หรือแบบพงดเก้าสิบสี่ โดยมีกำหนดการให้ยื่นแบบภายในเดือนกันยายนของทุกปี หรือแบบที่สอง แบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแบบเต็มปี หรือแบบพงดเก้าสิบ สำหรับเงินได้ที่เกิดขึ้นทั้งปี โดยมีการกำหนดให้ยื่นแบบภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของปีถัดไปค่ะ ซึ่งการคำนวณภาษีเงินได้สุทธิจะประกอบไปด้วยรายได้ทั้งหมด ค่าใช้จ่าย และค่าลดหย่อน โดยท่านสามารถคำนวณได้ตามสูตรนี้ค่ะ ส่วนนิติบุคคลจะต้องยื่นแบบแสดงรายการ และชำระภาษี ซึ่งจะแบ่งเป็นครึ่งรอบ หรือแบบพงดห้าสิบเอ็ด และสิ้นรอบ หรือแบบพงดห้าสิบ ตามระยะเวลาบัญชีค่ะ ซึ่งการคำนวณภาษีเงินได้สุทธิ คำนวณจากเงินได้ ลบรายจ่าย คูณด้วยอัตราภาษีตามสูตรนี้ได้เลยนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าข้อมูลสำคัญในการยื่นภาษีจากรายได้ที่ขายสินค้าใน Shopee ก็คือรายได้จากการขายสินค้าและค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งร้านค้านะคะสามารถดาวน์โหลดข้อมูลเงินได้ส่วนนี้จาก Seller Center ในเมนูรายรับของฉัน โดยเลือกหัวข้อโอนเงินแล้ว จากนั้นเลือกช่วงเวลาที่ต้องการดาวน์โหลดเอกสาร และคลิกดาวน์โหลดเอกสารได้เลยค่ะ ซึ่งข้อมูลที่ท่านดาวน์โหลดได้ก็จะเป็นไฟล์ Excel นะคะ ให้ท่านคลิกไปที่ Sheet Summary ก็จะเห็นสรุปรายงานการเงินที่แยกรายได้ จากการขายสินค้าและค่าใช้จ่าย เช่น ค่าขนส่ง หรือค่าธรรมเนียมต่างๆ ที่หักเอาไว้เรียบร้อยแล้วตามรูปตัวอย่างได้เลยค่ะ ซึ่งท่านสามารถนำข้อมูลตรงนี้ไปรวบรวมเพื่อยื่นแบบเสียภาษีตามรอบได้เลยนะคะ ต่อมาคือภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต ซึ่งก็คือภาษีที่เราเก็บจากมูลค่าการขายสินค้าหรือบริการ ซึ่งปัจจุบันจะอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม มีหน้าที่เก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากผู้ที่ซื้อสินค้าหรือผู้ที่รับบริการ แล้วนำส่งให้สรรพากรภายในระยะเวลาที่กำหนดต่อไป เช่น ร้านค้าจ่ายค่าธรรมเนียมต่างๆให้ Shopee Shopee จึงออกใบเสร็จรับเงิน หรือใบกำกับภาษีให้กับร้านค้า หรือกรณีที่ร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และขายสินค้าบน Shopee จะต้องจัดทำใบกำกับภาษี และสำเนาสำหรับการขายทุกครั้ง และต้องจัดทำทันทีที่มีความรับผิดชอบในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้น เพื่อนำส่งให้กับผู้ซื้อต่อไป กรณีแรกค่ะ ร้านค้าต้องการขอใบกำกับภาษีจาก Shopee ซึ่งวิธีการขอใบกำกับภาษีในรูปแบบย่อ หรือแบบเต็มรูปจาก Shopee นั้น ร้านค้าสามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้เองบน Seller Center ที่เมนูรายรับของฉัน คลิก My Tax Invoice ซึ่งสามารถดาวน์โหลดย้อนหลังได้สูงสุดไม่เกิน หก เดือน โดยหากร้านค้าต้องการขอใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์แบบเต็มรูป จะต้องลงทะเบียนที่อยู่สำหรับออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูป ในระบบ e-Tax Web Portal ให้สำเร็จ และตั้งค่าเป็นที่อยู่หลักก่อนนะคะ ซึ่งท่านสามารถดาวน์โหลดใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์แบบเต็มรูปได้ ตั้งแต่วันที่สถานะการลงทะเบียนขึ้นเป็นตรวจสอบแล้วเป็นต้นไป ตามรอบดาวน์โหลดที่ Shopee กำหนดไว้ค่ะ อีกกรณีหนึ่งค่ะ หากร้านค้าต้องการออกใบกำกับภาษีให้กับผู้ซื้อ Shopee จะไม่สามารถออกใบกำกับภาษีแทนร้านค้าได้นะคะ โดยร้านค้านะคะสามารถใช้ฟีเจอร์ Buyer Tax Invoice เพื่อรวบรวมข้อมูลของผู้ซื้อ และออกใบกำกับภาษีด้วยตัวเอง ซึ่งท่านสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอ เพื่อกรอกข้อมูล และก็ลงทะเบียนขอเปิดใช้งานฟีเจอร์นี้ได้เลยนะคะ หลังจากที่เปิดใช้งานแล้วนะคะ ผู้ซื้อสามารถคลิกเพื่อแจ้งความประสงค์ และกรอกรายละเอียดต่างๆ เพื่อขอใบกำกับภาษีจากร้านค้าได้ ที่หน้ารายการคำสั่งซื้อค่ะ เมื่อมีคำสั่งซื้อที่ขอใบกำกับภาษีเข้ามา ร้านค้าสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่เมนูคำสั่งซื้อของฉัน เลือกแท็บที่ต้องจัดส่ง จากนั้นคลิกปุ่ม Invoice เพื่อนำข้อมูลไปออกใบกำกับภาษีให้กับผู้ซื้อได้เลยค่ะ โดยข้อมูลของผู้ซื้อจะถูกแสดงในระบบเป็นระยะเวลาทั้งหมด สามสิบ วัน นับจากที่คำสั่งซื้อขึ้นสถานะสำเร็จค่ะ ซึ่งร้านค้าควรดำเนินการออกใบกำกับภาษีภายในระยะเวลาดังกล่าวนะคะ สุดท้ายคือภาษีเงินได้หักณที่จ่าย คือการจัดเก็บภาษีเงินได้ล่วงหน้า และนำส่งสรรพากรเป็นรายเดือนค่ะ โดยผู้ขายที่เป็นนิติบุคคล มีหน้าที่หักภาษีเงินได้ณที่จ่ายจาก Shopee เอส พี เอ็กซ์ Express ทุกครั้งที่มีการจ่ายเงิน และนำส่งให้สรรพากรภายในระยะเวลาที่กำหนด ตัวอย่างเช่น ร้านค้าขายสินค้าบน Shopee ซึ่งจะมีค่าขนส่ง หรือค่าธรรมเนียมอื่น ๆ ที่ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ดังนั้นผู้ขายมีหน้าที่ออกหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่าย ด้วยอัตราภาษีที่กำหนด และนำส่งภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่าย ให้กรมสรรพากรด้วยแบบภงดห้าสามภายในระยะเวลาที่กำหนดค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ร้านค้าสามารถลดขั้นตอนดังกล่าว ด้วยการแต่งตั้งและมอบอำนาจให้กับ Shopee และ เอส พี เอ็กซ์ Express เป็นผู้ดำเนินการนำส่งและยื่นแบบภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่าย หรือภงดห้าสาม และชำระเงินภาษีดังกล่าวแก่กรมสรรพากรให้ เพื่อแต่งตั้งให้ Shopee เป็นตัวแทนหักภาษีณที่จ่ายแทนผู้ขาย ร้านค้าที่ลงทะเบียนเป็นนิติบุคคล จะสามารถเข้าไปที่ e-tax Web Portal คลิกที่เมนูลงทะเบียนหนังสือมอบอำนาจ ซึ่งท่านสามารถศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับการลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็ลดความยุ่งยากและขั้นตอนต่างๆ ในการนำส่งภาษีเงินได้หักณที่จ่ายแล้วนะคะ ที่สำคัญค่ะ บริการนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ภาษีเป็นเรื่องสำคัญที่ร้านค้าจำเป็นจะต้องรู้นะคะ ฟังคลิปนี้จบแล้ว หวังว่าทุกท่านจะได้แนวทางในการจัดการภาษีสำหรับร้านค้าที่ขายสินค้าบนแพลตฟอร์ม Shopee เพื่อให้สามารถดำเนินธุรกิจของท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับข้อกำหนดทางกฎหมายค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมติดตามพวกเราเพื่อรับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้อีกนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย